วันนี้นะครับเสนอเมนู ลิ้นหมูตุ๋นต้มยำ สูตรทำเองกินเองที่บ้านนะครับ เริ่มต้นจากซื้อลิ้นหมูมาล้างให้สะอาด ใส่หม้อตุ๋นนะครับ เสร็จแล้ว เติมน้ำเปล่าลงไป รากผักชีครับ แล้วก็กระเทียมสักเล็กน้อย ทุบแค่บุๆเอาครับ แล้วก็อย่าลืมน้ำกระเทียม น้ำกระเทียมดองฮะ เทลงไปพอประมาณ มา น้ำกระเทียมดองนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตุ๋น เสียบปลั๊กตุ๋นทิ้งไว้ แล้วก็มาเช็คดูครับ ไม่นานครับ หมูก็เริ่มที่จะเปื่อย ลิ้นหมูก็เริ่มที่จะเปื่อย ครับ พอเปื่อยได้ที่แล้วเราก็นำขึ้นมานะครับ แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อ เริ่มเลยครับ เอามาหั่นให้เป็นชิ้นๆนะครับ สังเกตนะครับ ความเปื่อยของลิ้นหมูนะครับ ธรรมดาลิ้นหมูนี่จะเหนียวสักนิดนึง ถ้าเราเอาไปนึ่งหรือไปต้มนะอย่างเดียวนะครับ อันนี้ดูความเปื่อยนะครับ ให้ภาพมันบอกแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปพักใส่กะละมังไว้ก่อนนะครับ จากนั้น ทำเองครับกินเองครับบ้านๆนะครับ สูตรนี้ไม่หวงนะครับ กับแกล้มชั้นดีเลยครับ เสร็จแล้วนะครับไปตักน้ำสต๊อกใส่หม้อที่เตรียมไว้ เพื่อที่จะไปต้มอีกครั้งหนึ่ง น้ำสต๊อกก็คือน้ำที่ต้มลิ้นหมูตั้งทีแรกแหละครับ มันจะมีความกลมกล่อมอยู่ในนั้น เสร็จแล้วก็ตั้งเตาครับ ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับเครื่องต้มยำ แล้วก็เตรียม ต้นหอมผักชีผักไปเรื่อยนะครับ ตามที่เราต้องการเลย พริกกระเทียม ตำให้ละเอียดครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยแล้วแต่ครับใครอยากจะ ใส่ตอนไหนก็ใส่ครับ เอาที่สบายใจครับ ก็ประมาณ2ลูกครึ่ง2ผลครึ่ง กำลังดีนะครับ มากน้อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เสร็จแล้วเราก็นำ ลิ้นหมูที่หั่นไว้เตรียมเอาไว้ในกระมังใส่ลงไปในหม้อเลยครับ ตอนนี้น้ำเดือดได้ที่แล้ว น้ำมันก็ร้อนอยู่แล้วล่ะครับ เราก็มา ตั้งไฟอีกทีหนึ่งใส่หมูลงไป สังเกตที่ความ แตกของเนื้อของลิ้นหมูนะครับ จะฟูมากเลย ผมลองทดเอาหมูของส่วนอื่นลองมาทำแล้วนะครับรสชาติอาจจะ ไม่เหมือนกับลิ้นหมูนะครับ ถ้าเป็นลิ้นรสชาติจะ ความหนึบของลิ้นนั้นจะ พอดีลงตัวพอดีเลย แล้วก็ใส่พริกลงไปนะครับ พริกที่เรา เตรียมเอาไว้พร้อมมะนาว ผักไปเรื่อย ตามด้วยต้นหอมผักชีครับใส่ไปเลยครับจะจบแล้ว ครึ่งวันได้กินแล้วครับ <coughs> ไม่ถึงครึ่งวันแล้วครับ เรียบร้อยครับ ท้ายคลิปครับ นี่ ลิ้นหมู ลิ้นหมูตุ๋นต้มยำ ฟู ได้ใจครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ